นี่นะก็ได้พาท่านชีมานะครับ
ดวงวิญญาณสัมภเวสีเนี่ย เยอะมากเลยจะมีหลวงพ่อเนี่ยมาปล่อยไปแล้ว แต่ว่ามันยังมีอยู่
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยก็ได้มากับท่านชีนะ ก็คือท่านชีเนี่ยอยากจะให้ผมเนี่ยพามานั่งปฏิบัติธรรมนะครับ ท่านเนี่ยได้ถามผมนะว่าแถวไหนมีพระพุทธรูปให้นั่งสมาธิบ้างนะครับ ผมก็เลยพามาที่วัดร้างนี้นะครับผม ก็พี่พี เอฟ ซี เนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันเยอะเลยนะครับ ก็นี่เลยนะทุกคน เป็นพระพุทธรูปที่ผมจะพาท่านชีมานะครับ นี่นะครับผม ส่วนท่านชีเนี่ยก็นั่งอยู่ข้างๆผมนะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ท่านชีเนี่ยมาหาผมเนี่ยที่บ้านนะครับ ผมก็เลยได้ทำแผลให้ท่านชีนะครับ ผม ก็ท่านชีเนี่ยโดน โดนนายพรานเนี่ยยิงนะครับ ผมยิงโดนเฉียวเฉียวท้องนะครับ แต่ว่าไม่เข้า เมื่อวานนี้ผมเนี่ยรีบทำแผลแล้วก็หาข้าวให้กินนะครับ ก็ท่านชีเมื่อคืนเนี่ยท่านชีนอนบ้านผมนะทุกคนแต่ว่าผมแค่ไม่ได้ถ่ายให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ยได้ชมกันนะครับ ท่านชีเนี่ยนอนบ้านผมเพราะว่าฝนเนี่ยตกหนักมากนะครับ ก็เลยวันนี้ถือว่าโอกาสดีมาก ท่านชีอยากจะมานั่งสมาธิผมก็เลยพาท่านชีมานะครับ ก็โอเคนะครับพี่ๆต้องบอกว่าไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากนะครับ แล้วก็อากาศช่วงนี้เนี่ยอากาศอบอ้าวมากเลยนะครับ แล้วก็จะเข้าหน้าฝนแล้วนะโอ้พี่ๆกระรอกตัวเบ้อเริ่มเลยนะนู่นก็โอเคนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมคลิปนี้นะ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมนะโอเคครับทุกคนท่านชีพร้อมยังครับ
หมดแล้ว
ท่านชีเนี่ยพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งสมาธิกันตรงข้างในนะ ก็ท่าน
ไม่เลย
ท่านชีเนี่ยได้มาครั้งแรกนะครับผม โอเคครับพี่ๆไปเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่า ครับผมนี่นะก็ได้พาท่านชีมานะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปที่ผมเนี่ยจะพาท่านเนี่ยมานะพี่ๆเนี่ยท่านที่ผมจะพาท่านเนี่ยมาทำสมาธิตรงเนี้ย
อื
เพราะว่า
จากที่ข้าทำผ่านมาเนี่ย ที่นี่เนี่ยแรงมากเลยนะ
อะไรนะท่าน
ที่นี่เนี่ยดวงวิญญาณสัมภเวสีเนี่ย เยอะมากเลย
ท่านรู้ได้ไงอ่ะท่านสัมผัสได้เหรอ
ใช่
โอ้พี่ท่านบอกว่าแถวนี้เนี่ย มีพวกสัมภเวสีเยอะมากเลยนะครับ
เหมือน จะมีหลวงพ่อเนี่ยมาปล่อยไปแล้วแต่ว่ามันยังมีอยู่
อ๋อ โทนแมลงเยอะมากเลย นี่นะครับพี่พี่
มีใครเอาอะไรมาถวายไว้ไม่รู้
ใครเอา โอ้ทุกคน มันคือกล้วยนะครับ ไม่รู้ว่าใครเอากล้วยมาถวายนะพี่พี่ แต่ว่ามันเน่าแล้วนะ อาจจะมีพวกกระลุงกระรอกเนี่ยมากิน เดี๋ยวเราจะกราบไหว้นะครับ เดี๋ยวทุกคน ผมจะขออนุญาตตั้งกล้องนะ เนี่ยท่านที่ผมจะทักท่านเนี่ย เป็นไงที่นี่มีอะไรที่มันผิดปกติไหมครับท่าน
ใช่ที่นี่เนี่ยอยู่แรงมาก
ที่นี่มันแรงมากเลยใช่ไหม ก็พี่
ใช่แล้ว เจ้ามาคนเดียวเนี่ยระวังตัวด้วยนะ
ครับท่าน พี่พี่ตีครับที่นี่เนี่ยรกมากทุกอย่าง ผมคิดว่ามันจะรกขนาดนี้ ไม้กวาดก็ไม่มีด้วยนะ ถ้ามีไม้กวาดเนี่ยผมก็จะกวาดอยู่นะครับ
ดีมากดีมาก ทำแบบนี้แหละได้บุญเยอะ
มันโล่งมากเลย ครับท่าน เดี๋ยวค่อยมากวาดก็ได้ทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เอาไม้กวาดมาด้วย นะครับตั้งใจที่จะพาท่านชีเนี่ยมาทำสมาธินะครับผม
ทำบาปเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก แต่ก็ทำบุญให้เยอะๆ
ใช่ครับ ทำไมอยู่ เดี๋ยวท่านเนี่ยจะนั่งสมาธิใช่ไหม
ใช่แล้ว
พี่ครับเดี๋ยวท่านชีเนี่ยจะนั่งทำสมาธิ นะครับแล้วก็ จะตั้งจิตเพราะว่าท่านเนี่ยยัง เจ็บแผลอยู่นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะ ไปส่ง ท่านชีที่ห้าง นะครับ เพราะว่าท่านท่านชีเนี่ยบอกว่าท่านเนี่ย จะกลับแล้วนะครับผม จะต้องกลับไปที่ห้าง เพราะว่าท่านเนี่ยมี เหมือนท่านเนี่ยมีอะไรต้องทำนะครับแต่ว่าท่านไม่ได้บอกผมนะว่าคืออะไรนะครับ เมื่อกี้ผม รู้สึกว่ามีคนแอบมอง เห็นไหม เดี๋ยวผมจะให้ท่านชีเนี่ยทำสมาธิก่อนนะครับส่วนผม จะไปดูนะว่า คนเมื่อกี้เนี่ยเขาคือใครนะพี่พี่ เมื่อกี้ผมเจอเขามองผมนะ เดี๋ยวจะให้ท่านชีเนี่ยทำสมาธิก่อนนะพี่พี่สิ เดี๋ยวผมจะไปดู ผมเจอใครไม่รู้นะแอบมองผม ผมรู้สึกได้เลยอะทุกคนครับ เมื่อกี้เหมือนผมจะเจอหัวมันนะ มันอะโผล่หัวออกมา เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูนะ เดี๋ยวปล่อยให้ ท่านชีนะ ปล่อยให้ท่านชีนะทำสมาธิก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ท่านชีทำสมาธิก่อนนะพี่พี่ เดี๋ยวผมจะลงไปดูก่อนนะ ว่าเขาคือใครนะครับ ใครครับ ไม่รู้นะว่าใครมาแอบมองผมนะ ตาผมเนี่ยไม่น่าจะฝาดนะครับ ทุกคน ผมเจอหอยชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าหอยอะไร ผมจำไม่ได้แต่ว่า หอยขมหรือหอยหวานอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคน นะ สามารถกินได้นะครับ ผมเจอคนกินอยู่ ไป เดี๋ยวเราไปทำสมาธิต่อดีกว่าพี่พี่ ท่านเมื่อกี้ผมไปเจอใครไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้ผมไปเจอใครไม่รู้ท่าน มันมาแอบมองเราอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาคือใครอ่ะ
มันไม่ใช่คน
อะไรนะ
มันไม่ใช่คน
มันไม่ใช่คนเหรอ
ใช่
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
มันเป็น สัมภเสีพวกดวงวิญญาณ
อ๋อมันคือสัมภเวสีเพื่อพวกดวงวิญญาณใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมเขาต้องมาแอบแอบมองเราอ่ะ ก็คือท่านรู้ใช่ไหมเนี่ย
ข้าเนี่ยรู้
ท่านเนี่ยรู้นะครับพี่ๆว่าแถวนี้เนี่ย มีพวกสัมภเวสีอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนั่งคุยกับท่านนะ เมื่อกี้คือสัมภเวสีใช่ไหมท่าน
ใช่
อืม
แต่ว่ามันเนี่ยทำอะไรเจ้าไม่ได้หรอก
เพราะว่าอะไรท่าน
ข้าเนี่ยได้ใช้จิตสัมผัสคุยกับมันแล้ว
อ๋อ ท่านแน่ใจแล้วเหรอว่าท่านจะกลับไปที่ห้าง
ข้าแน่ใจแล้ว
ผมว่าอย่าเพิ่งดีกว่านะเพราะว่า ในชานะไม่รู้ว่ามันอยู่บนห้างหรือเปล่านะ ผมกลัวว่าถ้าท่านกลับไปท่านจะโดนอีก แบบนี้เนี่ยเราจะต้องสั่งสอนมันนะท่าน แล้วที่ท่านนั่งสมาธิท่านอ่าสัมผัสอะไรได้บ้าง
ข้าเนี่ยสัมผัสได้หลายอย่างเลย ที่นี่เนี่ย แรงมาก
อืม ที่นี่แรงมาก
ใช่ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเจ้าไม่ต้องมาที่นี่เลย
ครับท่าน โอ้พี่ ท่านที่บอกว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่ต้องมาที่นี่นะครับ แล้ว เดี๋ยวท่านจะกลับตอนไหนนะหรือว่าท่านจะทำสมาธิต่อ
เดี๋ยวข้าก็จะกลับแล้ว
พี่ๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำความสะอาดตรงนี้นะเพราะว่า มันดูไม่ได้อะพี่พี่ นี่นะ ท่านชี อันนี้เราสามารถเก็บทิ้งได้เลยไหมเพราะว่า
ทิ้งได้เลย
มันเหม็นนะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเราจะโยนข้างๆนะ ทุกคนมันเหม็นนะครับ ไม้กวาดก็ไม่มีด้วยนะ มันเป็นกล้วยเน่าอ่ะ มีแมงวีหรือว่าแมงอะไรเนี่ยเยอะไปหมดเลยอะ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อนนะ ไม้กวาดเราก็ไม่ได้เอามาด้วยนะ โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราจะมา ทำความสะอาดกันก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะคุยกับท่านชีว่าท่านชีจะเอาไงจะกลับหรือว่าจะอยู่นะครับ แต่ว่าเรายังไม่อยากให้ท่านชีกลับนะเพราะว่า กลัวว่าในพรานจะอยู่บนห้างนะครับผม โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ได้ทำความสะอาด บริเวณตรงนี้แล้วนะก็อาจจะไม่ค่อยสะอาดมากนะครับแต่ว่า ก็พอดูได้นะเมื่อกี้เนี่ย มันมีกลิ่นกล้วยเน่านะครับผมเนี่ยได้เก็บทิ้งไปหมดแล้วนะครับ นะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพาท่านชีเนี่ยกลับแล้วนะครับท่านชีเนี่ยอาจจะยังไม่กลับไปที่ห้างเพราะว่าท่านบอกว่า ในพรานอ่ะมันยังอยู่ที่นั่นแหละเพราะว่ามันมาล่าสัตว์ป่า นะครับก็ผมได้คุยกับท่านนะว่าทำไมถึงมันทำร้ายท่านก็เพราะว่า ท่านเนี่ยไม่อนุญาตให้ขึ้นมาห้างไงมันก็เลยเอาปืนเนี่ยขู่ท่านท่านชีนะครับผม นะครับท่านชีก็แบบเลยโดนมันเนี่ยทำร้าย นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองกลับไปซุ่มไปดูนะว่า ในพรานคนนั้นเนี่ยมันยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า หรือว่ามันยังอยู่บนห้างหรือเปล่านะครับ นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราก็จะไปดูเหมือนกันนะพี่ๆไปเดี๋ยวเราก็จะพาท่านชีเนี่ยกลับไปที่บ้านก่อนนะครับ รอแบบอาการท่านดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยให้ท่านกลับไปนะแต่ว่า ท่านชีเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับพี่ๆนะครับท่านท่านจะกลับยังครับ พอท่านเนี่ยที่ผมทำความสะอาดท่านก็ทำสมาธิไม่หยุดเลยนะเหมือน ท่านเนี่ยจะสัมผัสอะไรได้บางอย่างนะ ท่านเนี่ยได้เตือนออกมานะครับไม่น่าเชื่อว่าท่านจะพูดออกมาแบบนี้นะท่านบอกว่าที่นี่เนี่ย มันมีสัมภเวสีเนี่ยอาศัยอยู่ นะครับพวกวิญญาณผีเร่ร่อนอย่างเงี้ยที่ยังไม่ไปเกิดนะครับ วนเวียนอยู่แถวนี้ นะพี่ๆก็ เราก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้นะครับ นะท่านชีก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ทำอะไรผมมันก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้ท่านชีนะครับ นะ ไปท่านชีเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับละ เดี๋ยวเราจะกราบไหว้พระพุทธรูปอีกครั้งนะครับพี่ๆก่อนที่เราจะกลับ ถ้าท่านชีอยากจะมาที่นี่อีกเนี่ยเดี๋ยวผมพามานะท่าน ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับทุกคน ดูท้องฟ้าแล้วเนี่ยออกมาครึ้มๆแล้วนะครับ แต่ท่านเนี่ยเราต้องรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวฝนเนี่ยจะตกเอา ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาท่านชีเนี่ยเดินทางกลับแล้วนะครับ โอ้ท่าน แมงมุมอะไรเนี่ย
ไม่ไม่รู้
คนอย่างใหญ่เลยนะ เหมือนมันจะมีลูกของมันด้วยนะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับเดี๋ยว จะรีบ กลับเดี๋ยวฝนเนี่ยจะตกแล้วนะครับทุกคนดู ท้องฟ้าเนี่ยมามืดเลยนะพี่พี่ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับไปทุกคนไว้เจอกันนะครับผม